ช่วงนี้อย่างที่บอกเรื่องของกาสิโนค่ะ เรื่องของ Entertainment Complex
อืม
สถานบันเทิง สถานท่องเที่ยวครบวงจรนะคะที่รัฐบาลของเราหมายมั่นปั้นมือว่าการเกิดขึ้นของ
ครับ
Entertainment Complex จะมากระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ให้มีนักท่องเที่ยวนะโอ้โหเดินทางมาเที่ยวบ้านเราไม่จำเป็นต้องเที่ยวตามเทศกาลหรือว่าฤดูกาลอีกต่อไปนะคะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันมีการกำหนดแล้วว่าเดี๋ยววันพุธที่ เก้า เมษายนเขาจะเอาเข้าสภา
อืม ครับ
นะคะ หลังจากที่มีการถกเถียงกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะนะว่าคุยเมื่อไหร่คุยมติกี่โมงเนี่ยนะคะล่าสุดวันที่
อืม
เก้า นี้เขาคุยกันแน่ ๆ แล้วนะคะ จะมีการพูดถึงเรื่องญัตติการสร้าง Entertainment Complex ในสภาผู้แทนราษฎร เรามาดูนอกสภากันหน่อย เพราะว่าดูเหมือนว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเริ่มจะออกมาแสดงตัวเยอะขึ้นเรื่อย ๆ แล้วนะคะ ซึ่งเรื่องของการเข้ามาประชุมกันในรอบนี้เนี่ยนะคะ คุณวิสุทธิ์ ไชยณรุณค่ะ ท่านสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย พูดถึงการพิจารณาร่างประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ย้ำว่า เก้า เมษายนนี้พิจารณาแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจบไหมวันเดียว
อืม
ใจจริงเนี่ยอยากให้จบนะคะ ถ้ายังอภิปรายยืดเยื้อเนี่ยมันอาจจะวุ่นวาย ก็อาจจะต้องใช้กลไกในที่ประชุมแก้ปัญหา ส่วนที่บอกว่าขนาดแค่คุยว่ายติเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ยยังวุ่นวายกัน สาม ชั่วโมงอะเมื่อวันสัปดาห์ก่อนนะคะ
อืม ครับ
คุณวิสุทธิ์เชื่อว่ารอบนี้จะวุ่นวายอีกหรือไม่โอ้เมื่อครั้งที่แล้วท่านมานอลุกอะลุกยืนเลยอะนะคะเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาเลยอะนะเรื่องนี้คุณวิสุทธิ์บอกว่าไม่อยากให้มีการตีรวนนะคะ
อืมใช่ ครับ
ไม่อยากให้เกิดเหตุวุ่นวายแล้วค่ะ สภาเนี่ยควรจะมาคุยกันฝ่ายค้านอภิปรายด้วยเหตุผลก็ว่ามาเลย ส่วนกระแสต่อต้านจากภายนอกที่ดูเหมือนว่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้รัฐบาลก็พร้อมฟังความเห็นทุกกลุ่มแล้วค่ะ เท่าที่เห็นก็มีแต่ม็อบหน้าเดิมๆ ต่อให้รัฐบาลไม่ทำอะไรเนี่ยก็เห็นเอาแต่ไล่รัฐบาลอยู่แล้ว ก็อยากให้ฟังเหตุผลหน่อยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโรงแรม ร้านอาหาร สวนสนุก สนามกีฬา
อืม
กาสิโนถูกกฎหมายนะมัน สิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปเน้นอะไรกันตรงเรื่องคาสิโนจังเลย ทุกวันนี้คนไทยเราก็เห็นเดินทางไปเล่นการพนันต่างประเทศ ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ว่าจะเวกัส สิงคโปร์ มาเลเซีย ก็เห็นเขาเปิดกันได้ คุณวิสุทธิ์ก็เลยถามกลับมาว่า แล้วทำไมอะทำไมประเทศไทยจะเปิดไม่ได้ แต่งานนี้ค่ะ
อืม
คนหน้าเดิมอาจจะไม่ใช่อีกต่อไป เพราะตอนนี้หลายภาคส่วนเริ่มมาแสดงท่าทีคัดค้านกันแล้วนะคะ พรุ่งนี้ แปด เมษายน จะมีการเปิดเวทีสาธารณะ เครือข่ายผู้ปกครองและภาคประชาชน ต่อต้านคาสิโนและพนันออนไลน์ จัดขึ้นที่หอศิลป์กทมค่ะ ตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ดูรายชื่อหน่อยใครจะมาร่วมสัมมนาบ้าง อย่างเช่นศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมพงษ์จิตระดับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยงพรหมวงศ์ แพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรี
อืม
แล้วก็มีตัวแทนจากมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันด้วยนะคะ
อ่ะนอกจากนี้นะครับก็มีทางองค์กรศาสนาที่ก่อนหน้านี้มีพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย สภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ล่าสุดก็เป็นท่าทีของสถาบันวัสติยะเพื่อสันติภาพและการพัฒนาสำนักจุฬาราชมนตรีที่ระบุชัดเจนนะครับว่า สำหรับชาวไทยมุสลิมผู้นับถือศาสนาอิสลาม การพนันถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักคำสอนของศาสนาอิสลามอย่างชัดเจน เป็นบาปใหญ่ด้วยการเล่นการพนัน ส่งผลร้ายต่อตัวบุคคล ครอบครัวและสาธารณะ ซึ่งส่งผลเสียตามมาอีกมากมายนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยยังระบุถึงข้อความในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ ที่มีความว่าผู้ศรัทธาทั้งหลาย อันความจริง สุราและการพนัน และแท่นหินสำหรับเชือดสัตว์บูชายัญ และการเสี่ยงติ้วนั้นเป็นสิ่งโสมม อันเกิดจากการกระทำของชัยดอน ดังนั้นพวกเจ้าจงห่างไกลจากมันเสีย เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับความสำเร็จนะฮะ ดังนั้นก็เลยมีการเรียกร้องขอให้รัฐบาลทบทวน แล้วก็ยุติความพยายามในการผลักดันร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร อยากให้หาทางออกทางเศรษฐกิจทางอื่นที่ดีกว่า พึ่งพิงเศรษฐกิจจากการพนันและบ่อนกาสิโนนะครับ
ค่ะ ขณะที่กลุ่มแพทย์นะคะ เป็นกลุ่มแพทย์จุฬาอาวุโส รุ่น ยี่สิบเจ็ด ลงชื่อกัน สามสิบเจ็ด รายชื่อ คัดค้านร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรของรัฐบาลแพทองธารค่ะเพราะมองว่านี่คือการเปิดช่องให้มีบ่อนคาสิโนซ่อนเร้น
อืม
มันจะไปเสี่ยงเรื่องการกระตุ้นอบายมุขนะคะแล้วพอมีอบายมุขเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ทุจริตคอร์รัปชัน
อื
อาชญากรรมตามมาไหมถ้าคนเสียพนันกันมากๆเลยนะคะ
ม ครับ อืม
โดยกลุ่มแพทย์จุฬาอาวุโสรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ออกแถลงการคัดค้านค่ะ ร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนะคะ ที่อยากจะให้เกิด Entertainment Complex แต่มันซ่อนเอาบ่อนกาสิโนเอาไว้
ครับ
แม้จะเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พวกคณะแพทย์นะท่านก็มองว่ามันเป็นผลกระทบต่อสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรง
อืม
มองว่าสังคมไทยเนี่ยเต็มไปด้วยระบบอุปถัมภ์นะคะ การบังคับใช้กฎหมายที่หย่อนยาน คอร์รัปชันฝังรากลึก พอมาเปิดบ่อนคาสิโนเสรี การพนันออนไลน์เสรี โอ้โห แบบนี้มันจะซ้ำเติมปัญหาสังคมได้ค่ะ ห่วงใคร ห่วงเด็กเยาวชนค่ะ เด็กเยาวชนเนี่ยนะจะถูกชักจูงเข้าไปสู่การพนันมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็จะนำไปสู่การเพิ่มของปัญหาอาชญากรรม ยาเสพติด โสเภณี การค้ามนุษย์ การฟอกเงิน และธุรกิจสีเทา กลุ่มแพทย์เขาบอกเลยว่าเศรษฐกิจมันจะไม่ได้หมุนเวียนดีขึ้นตามที่กล่าวอ้าง กลับจะล่มจม ประเทศชาติจะมีแต่วิบัติ แล้วก็ยืนยันว่าเป็นหมอกันมา ห้าสิบ ปีเนี่ยเป็นแพทย์อาวุโสแล้วเนี่ยเราเห็นปัญหาความทุกข์ยากของคนไทยอย่างลึกซึ้งค่ะ ดังนั้นเนี่ยเชื่อเถอะ พวกเขามองเรื่องนี้แล้วยังไงก็มีโทษมากกว่าประโยชน์นะคะ ก็เลยออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดการผลักดันร่างกฎหมายนี้โดยทันทีค่ะ
อืม อืม อ่ะ เท่ากับว่า ณ ตอนนี้นี่เสียงคัดค้านนี่กระจายไปหลายกลุ่มแล้วนะครับทั้งหมอทั้งนักวิชาการ
ค่ะ
ทั้งทางด้านศาสนาออกมาคัดค้านกันนะฮะ